หูยบอกเลยว่าใครดูการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรไม่รู้จักหน้ากากนี้ไม่ได้แล้วนะ บอกเลยว่าเท่มากๆ แต่แจกเพียงแค่ 2,000 ชิ้นเท่านั้น เป็น map แบบ tycoon นะคะน้องๆ ไม่ต้องฟาร์มเยอะเลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ อย่างแรกเลยนะมาถึงก็ยากเลยค่ะน้องๆ เพราะน้องๆจะต้องอยู่ใน map นี้เป็นเวลา 24 ชั่วโมงนั่นเอง อันที่สองเนี่ยน้องๆเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องแบบไปเหยียบไอ้เขียวๆเขียวๆใช่ไหมเปอร์เซ็นต์มันจะขึ้นอยู่แล้วค่ะ จากนั้นเนี่ยอันที่3เนี่ยมันก็เหมือนเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะขึ้นเหมือนกันนะคะน้องๆ ส่วนอันที่4เนี่ยเรานะคะจะต้องให้ตัวละครของเรานะคะ หรือที่เราสร้างเนี่ยไปถึง 50 เวลนั่นเอง และอันสุดท้ายนะคะน้องๆจะต้องเล่นกับเพื่อนๆนะคะจำนวน 5 คนค่ะ ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยน้องๆก็เดินไปเหยียบไอ้เขียวๆนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราจะมีเงินอยู่แล้วนะคะ เราก็สร้างไปเรื่อยๆเลย แต่อันเนี้ยมันจะไม่มีตู้ ATM นะคะน้องๆ เพราะว่าสมมติถ้าเราสร้างตัวละครขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะแบบเงินมันจะรันให้ฟรีๆไปเลยนะ ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะแต่เราต้องสร้างไปเรื่อยๆนั่นเอง พี่แป้งก็ลองกดดูว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ มันก็ไม่ได้แบบกดแล้วมันได้เงินเพิ่ม เพราะจริงๆมันรันอยู่แล้วนะคะน้องๆ เราสร้างไปเรื่อยๆเนี่ยจำนวนเงินที่เราตัวที่เราสร้างเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งตัวพี่แป้งก็สร้าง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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะน้องๆ ก็ลองมาสร้างดูนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ใครที่เบื่อการแบบต้องตีอัพวงอัพเวลแล้วเนี่ยลองมาสร้างแบบ tycoon ดูนะคะเผื่อจะได้นะคะยังไงก็ลองมาเล่นดูเด้อทุกคน